สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาฝึกการลงสินค้าในร้านค้า Shopee นะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็จะต้องมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Shopee ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นระบบ iOS ก็ไป Search แอปพลิเคชันตัวนี้อยู่ที่ App Store นะคะ หรือถ้าเกิดเป็น Android ก็ไปที่ Play Store นะคะ เมื่อเพื่อนๆได้แอปพลิเคชัน Shopee มาแล้วนะคะ ก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีตรง ชื่อเราที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีคำว่าร้านค้าของฉันก็ไปที่ร้านค้าของฉันนะคะ เมื่อมาที่ร้านค้าของฉันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเมนูที่เรียกว่าเพิ่มสินค้านะคะ เพื่อนๆก็ไปตรงที่เพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็ให้เพิ่มสินค้านะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มได้ทั้งหมด เก้า รายการนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะลง มาลัยผ้าขาวม้าผ้าคลุมไหล่นะคะ ทั้งหมด เก้า รายการให้เพื่อนๆนะคะ ได้เป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งในส่วนของเพิ่มตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มเป็นวิดีโอได้ด้วยนะคะ ในส่วนของรูปภาพนะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อสินค้า ถ้ามีไอคอนที่เป็นว่าแดงๆแบบนี้นะคะ ก็จำเป็นจะต้องลงทุกหัวข้อทุกเมนูเลยนะคะ มาลัย ผ้า คลุมไหล่ พร้อมส่ง แบบนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดสินค้าเพื่อนๆก็สามารถที่จะลงรายละเอียดสินค้าได้เลยนะคะ ขนาดผ้า เมื่อลงรายละเอียดสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาลงหมวดหมู่ ก็เลือกได้เลยนะคะว่าเราจะใช้หมวดหมู่อะไรนะคะ ขอไปในส่วนของแบรนด์นะคะ ให้เพื่อนๆลงคำว่า no brand นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ หลังจากนั้นปุ๊บนะคะ ก็จะมีเมนูให้ลงนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เขาไม่ได้บังคับให้ลงก็ผ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็มาลงทีหลังก็ได้นะคะ ในส่วนราคาก็จะตั้งไว้ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จำนวนคลังมีสินค้าเท่าไหร่นะคะ ก็ลงไปเลยนะคะ เราตั้งไว้ ยี่สิบ นะคะ ทีนี้น้ำหนักแล้วก็ค่าจัดส่งนะคะก็ให้เพื่อนๆลงไปที่น้ำหนักนะคะ ก็ไปวัดน้ำหนักก่อนนะคะ อันนี้น้ำหนักเป็นสามละกันนะคะ ขนาดความกว้างของพัสดุเนี่ยก็อยู่ในกล่องไซส์ดีนะคะ ใครที่จำขนาดกล่องไม่ได้ก็ สามารถที่จะเปิดขนาดแล้วก็มาลงทีหลังนะคะ กล่องไซส์ดีจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ความยาว สามสิบห้า แล้วก็สูง สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้น้ำหนักเขาจะคำนวณให้เราเป็นอัตโนมัติได้เลยนะคะ หรือถ้าเรารวม ถ้าเราไม่จัดส่งตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลือก เมนูอื่นที่มันขึ้นมาได้นะคะ อันนี้เราเลือกเป็น Standard Delivery นะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ อันนี้ในส่วนของการลงน้ำหนักนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ สามารถที่จะลงขายได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสินค้าตัวไหนนะคะ ที่มีตัวเลือกนะคะ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าหลากหลายใช่ไหมคะ แบบนี้ตัวเลือกลูกค้าเลือกไม่ถูก เราก็ต้องมาใส่ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกสินค้าก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ การใส่ตัวเลือกสินค้าเนี่ยอยากจะแนะนำเทคนิคได้เลยนะคะ ก็คือ อ่า แบบนะคะ เมนูแรกที่เราจะใส่ที่มันเป็นลักษณะของรูปภาพได้ด้วยนะคะ เราก็อาจจะแบบว่าลายผ้า ลายผ้าสีผ้า นะคะ ลายผ้าสีผ้านะคะ ทีนี้ข้อมูลเดิมเราลบออกได้เลยนะคะ เราลบออกแล้วเราก็เพิ่มเลยนะคะ เราอาจจะใส่โค้ดก็ได้นะคะ หรือว่าตั้งเป็นลายผ้าก็ได้นะคะ แบบที่หนึ่ง แล้วก็แบบที่สอง อันนี้พี่ขอตั้งเป็นแบบที่เป็นสัญลักษณ์ละกันนะคะ แบบที่สาม หลังจากที่เราได้เรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าสำเร็จนะคะ เมื่อเราได้สำเร็จแบบนี้นะคะ วิธีการที่เราจะเพิ่มรูปภาพเราก็ต้องไปติ๊กตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นให้ใส่รูปภาพตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ติ๊ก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 ได้เลยนะคะ แล้วเราก็นำรูปภาพของสินค้าของเรานะคะ เอามาใส่เป็นโค้ดตามโค้ดที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดใส่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เปิดใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงตรงตัวเลือก ตรงตัวเลือกอีก อีกอันนึงที่เราสามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ เราก็สามารถที่จะแก้ไขเป็น package package นะคะ ตรงนี้เราลบออก แล้วเราก็เพิ่มเป็น ใส่กล่อง แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ไม่ใส่กล่อง อ่าแบบนี้นะคะ สำเร็จ เมื่อเราสำเร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดมันยังขึ้นเทานี้ยังไม่เรียบร้อยเราก็ต้องไปกดนะคะ เพื่อที่จะให้ขึ้นสีส้มนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บเมื่อขึ้นสีส้มมันจะให้ขึ้นใส่จำนวนสต็อกนะคะ แล้วก็ราคาของสินค้าแต่ละอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่กล่องก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาท ถ้าไม่ใส่กล่องก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็เช็คจำนวนของของที่มีด้วยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนตัวนี้เราสามารถที่จะใส่จำนวนตามจริงที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ ข้อมูลตัวนี้เราสามารถที่จะมาแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ทีหลังนะคะ หมดทุกช่องแล้วนะคะ เราก็จะมีปุ่มให้กดบันทึก เราก็สามารถที่จะไปบันทึกได้เลยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าข้อมูลนะคะที่เราใส่ครบแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นข้อมูลให้เราลงขายนะคะ เราก็สามารถที่จะลงขายได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราลงขายปุ๊บนะคะ จะปรากฏ ตรงนี้นะคะ เป็นสินค้าที่เราเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะแชร์ไปยังเพจได้นะคะ แชร์ไปยัง Facebook ก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ เมื่อแชร์สำเร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการแชร์ เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลย ก็จะกลับมาที่หน้าปกตินะคะ ถ้าเราต้องการโปรโมทสินค้านะคะ ซึ่ง Shopee เนี่ยจะให้เราโปรโมทสินค้าได้ฟรีนะคะ ห้า รายการเราก็สามารถที่จะกดโปรโมทได้เลย อันนี้แสดงว่ามีการโปรโมทไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีที่เราต้องการแก้ไขเราก็กดมาที่สินค้าของเรานะคะ แล้วก็จะมีมุมดินสอตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปแก้ไขรายละเอียดต่างๆนะคะ สมมุติว่าแบบตัวนี้มันหมดนะคะ เราก็สามารถที่จะเอารูปออกแล้วก็ใส่รูปใหม่เข้าไปได้นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็กดค่ะที่อัปเดตค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะลงสินค้าได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าของเราได้ใน Shopee นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองทำนะคะ ให้ลองทำดูก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นราคาทั้งสองแบบที่เราทำได้เลยนะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ลักษณะตัวเลือกตัวนี้ก็จะมีรูปขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการลงสินค้า ใน Shopee ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ปุ้ยทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ